สวัสดีค่ะ กล่อมโลกเดียวดายให้หายวังเวง ฉลองเสียงเพลงไปบนโลกลอน เพลงหวานจงแทรกซ้อนสู่พฤกษ์พรงดงดอนปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้ สักสามนาที ฟังเสียงดนตรี นักเพลงยากไร เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามฉันทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลัง เวที เว ที
Overture. One, two, one, two, four.
กระจกวิเศษบอกข้าเธอใครงามเลิศในปัตตภี ไม่จริง สวัสดีคนแก่ หายไปไหนสองคนน่ะ สวยหรอ มายองเจะของเสียไปยองผู้อื่นก่อนเนาะ สโลไวท์ แอปเปิ้ลมากินดูสิ แอปเปิ้ลอาบยาพิษ เอาไปกินเองนะไป ที่รักที่ฟัง สวยไม่ทักผู้ชายทั้งจำเนื้อ อย่าว่า ขอซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากแอนอรดีค่ะผลงานเพลงชีเซอร์ ที่เป็นคนสวยไม่ได้โอยเพื่อนสาวให้ที่เป็นดาวประจำแก๊งนางฟ้า ที่จอยที่มวนเอ้าที่มวนสา ที่เป็นตัวแทนหมู่บ้านเมื่อกลองดังละปังละปังที่ก็ดังเพื่อนสาวปล่อยใจบอกเคยแพ้ภัยที่ส่งสายตา ปานดาราท่านหนึ่ง โอ้ยที่เสิร์ฟอีกแล้วที่เป็นสปักที่งัดให้ว่าเอาไว้ยัดให้นางที่เพื่อนเอ้ยเพื่อนสาวกระซ้างของอีกทางให้นางเดินกินมาเลย ชีไม่เอละมีเวลาที่เอาเสีย สร้างตำนานชีเซอร์ ที่ไม่ได้มาเอามงไม่ต้องงงไม่ต้องเศร้าที่มาเอาตำนานจะไม่จมจะไม่หายจะไม่ตายเอาว่าตายเพราะที่เสือไม่เคยพัก ที่จะรักตลอดเว แดนเซอร์ส่งเสียงหน่อยได้ไหมคะ อีจะมาเริ่มท่าเต้นวะเนี่ย แบทเทิลระหว่างนักกีฬาฝ่าย หญิงสีชมพูแล้วก็นักกีฬาฝ่าย ชาย สีแดง เดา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 หมอแม่เจ้าเดากันนะเดาเดาเดา รอเรียนรอเรียน ขอบคุณมากค่ะ ที่เป็นคนสวยยังไม่ได้อวยเพื่อนสาวให้ที่เป็นดาวประจำแก่งนางฟ้าร้องได้ไหม ที่จอยที่มวนที่มวน ที่เป็นตัวแทนหมู่บ้านเมื่อกลองดังปังปังที่ก็เด็กกลุ่มเพื่อนสาวปล่อยจึงก็เคยแพ้ภัยที่ส่งสายตา ปานดาราทั้งลูกสาวบอกเยาวา อ๋อชีเสิร์ฟอีกแล้วที่เป็นสปะที่งัดให้มองอังไว้ยกให้นางที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนสาวกระตามก็มีทางให้นางเดินฟินละเล ชีจะเป็นในแต่ละคนในแต่ละปีเอาเสีย สร้างตำนานชีเสิร์ฟ ที่ไม่เป็นสาวไม่ต้องงงไม่ต้องเศร้าที่มาเอาตำนานจะไม่จมจะไม่หายจะไม่ตายตัวตายเพราะที่เสิร์ฟไม่เคยพัก ที่จะหนักตลอดเว โอ้ยนะที่เสิร์ฟอีกแล้วที่เป็นสปะที่งัดให้มองอังหัวยกให้นางที่เพื่อนเคยเพื่อนสาวกระตามต้องหลีกทางให้นางเดินฟินละเล ที่จะเป็นในแต่ละคนแต่ละเดเอาเซ สร้างตำนาน ชีเซอร์ป้ายสวยจังเลย ขอบคุณค่ะ ฝากผลงานเพลง อยู่ในอัลบั้มสุดเก่าปีหมอลำใจเกินร้อยค่ะ ปีที่แล้วนะคะกับผลงานเพลงนี้ค่ะ ออกพรรษาน้ำตาลน เขียนโดยพี่บอยศิริชัยนะคะ อาจารย์สวัสดิ์สารคามเป็นผู้เรียบเรียงแอนอรดีเป็นผู้น้องฝากตอนพี่น้องชาวจตุรัสพี่น้องชัยภูมิจ้า แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้หำให้ผู้บ่าวเมืองน้องคายอายสั่งลืมน้องได้ นึกกันปีนี้ ที่มาพอ บังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้อายสั่งลืมไหลปล่อยให้น้องรอออกพรรษาว่าสิมาพอปล่อยให้น้องรอ บ่เห็นฮอด เลย ฝากเลยด้วยจ้า ก่อนก่อนกันเลยเด้อ ขอบคุณจ้า นับมือถ้าออกพรรษาที่มาพอคนไปฝากหัวใจคุณพ่อภาษาในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานอายพาไปนั่งนานเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัยก็พอกันไม่ให้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาที่คุยกับอายทางเฟซทางไลน์ขอหาทุกวันจนน้องนั้นได้หาฝากใจได้หูกันมาเงียบหายหรือว่าอาย นั่นเป็น ยัง น้องตั้งตารอและพอมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจะบ่มาตัวให้ทายลองลองผู้สาวปากขาดคืนนี้มาใจมันมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคและน้ำตาน้องบังได้ยินเสียงคนหัวเราะแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา ขอบคุณที่นั่งสาวหน่อยเป็นบ้านแพงอยู่ใส่ละมามาหอดก่อนก่อน อายบอกมาเพราะตั้งใจมาลองอายบอกมาเพราะตั้งใจมาลองเป็นอย่างว่าบอกไปน้องโคตรตั้งหาตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องหาตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องหาบอกมาจอยว่าพอที่สันไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาพอเช็ดน้ำตาหน้าแสงลงไปปิดเพลงใจใจมือออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่ โอ้ ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณนะคะ ปวดข้อวะเนาะ น้องตั้งตารอรักพ่อมือออกพรรษาเป็นอย่างไอ้จังบ่มือตัวให้ทาอยู่ร้องลองผู้สาวปากลาดคืนนี้หัวใจมองมอง ตั้งบังบังไฟพญานาคและน้ำตาน้องฟังไปคุณเสียงคนหัวเราะแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา อายบอกมาเพราะตั้งใจมาลองอายบอกมาเพราะตั้งใจมาลองแต่ยังไม่บอกให้น้องโคตรตั้งหาตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องหาตัวให้ฮักก็ตัวให้น้องหาบอกมาจอยบอกคนที่ใส่ไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาหน้าแสงลงไปปิดแป้งในใจเมื่อออกพรรษา ข ทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่ โอ้
เสียงเกิดงานเพลงออกพรรษาน้ำตาโลดครับ
ออกพรรษาแล้ววันนี้อกหักจอย จังสี่แล้ว มีแต่คนมาตั๋ว
พี่น้องหนาเวทีตัวบอ
ตั๋วบ่เนาะ เพราะตั๋วเดี๋ยวคนหักมันจังมาเนี่ยนี่ สวดสวดปรบมือเลยจ้า เดี๋ยวสิมีอีกช่วงหนึ่งออกมาอยู่จ้าพี่น้องนะคะผู้ใดบ่คันได้ถ่ายรูปหรือว่าบ่คันได้พบพอกันสิได้พบพอกันอย่างเต็มที่ช่วงนี้เป็นช่วงเพลงโชว์นะคะเมื่อสักครู่นี่โอ้ย
เป็นจังไหนแน่ครับ
สิบอกให้ฟังอย่าว่าจังสันจังสี่เถอะ
เอาเป็นจังไหนครับซอ
อันหยุดอยู่ได้แม่หยุดอยู่จ้าได้นอนเต็มอิ่มอยู่ บัดนี้ หนูอันปกติหนูเป็นคนกินช็อกโกแลตบ่ได้ได้หลังๆมา บัดนี้ลูกอยากบัดนี้มื้อเช้านี่น้องเพชรน้องพ่ออยากกิน
น้องเพชรน้องพ่ออยาก
ก็เลยซิมให้ลูกก่อนย่านมันกินบ่ได้หรือว่ามันขมบ่นะ
บ่เป็นแม่อยากก่อนลูก
บ่บ่บ่อยากเลย มันต้องลองก่อนเองบ่ว่าสิเป็นนมหรือสิเป็นกับข้าวหรือหยังกะซัง
ต้องลองก่อนแม่นบ่ คือว่าให้พอเพิ่นเป็นผู้ร้องให้
พอนอนหลับ
พอนอนหลับ
มานี่ซิมช็อกโกแลตคำหนึ่งบัดจังไอออกมาก็เลยโอ้บ่ค่อยเต็มที่ปานใดมื้อนี้ขอโทษขออภัยพี่น้องไว้นำแน่กันแล้วกันขอเสียงพี่น้องชาวชัยภูมิอีกจักเถื่อแน่จ้า ยังมีโชว์ที่สวยจากพวกเราทีมงานหมอลำใจเกินร้อยฝากตอนพี่น้องในค่ำคืนนี้ค่ะ
One, two, one, two, three.